ในการจัดการแข่งขันแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะครับมีความรู้สึกนะครับนะรถของท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญทางด้านนี้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
กอไก่ต่อเต่านะคะ411ค่ะกอไก่
รวมทั้งเสื้อเหลืองตัวแรกในประเทศไทยนะครับ ใครที่อยากจะได้นะครับ
ว้าว
เดี๋ยวผมอาจจะ
สื่อนี่มากันอย่างทุกครบทุกช่องเลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับผม แต่เสื้อ polka dot นะครับก็คือ
6 7 8
นะครับการจำลองนะครับก็ Road Tour de France นะครับโดย จีเอ็ม แซท นะครับ ก็เป็นการปั่นได้ polka dot นะครับก็